ประกาศประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวเบาหวานแล้วก็ความดันโลหิตสูงนะคะ ได้พูดโดยทั่วกันว่าในรอบของปีงบประมาณ 2556 ของเฮาเนี่ยนะคะ รอบปีนี้ทางโรงพยาบาลหนองสองห้องสิมีการเอาคนไข้ เบาหวานความดันลงสู่พื้นที่นะคะ เพื่อหยังเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้สะดวกสบายต่อการมารับบริการ สะดวกบ่ล่ะคะไม่อยู่นี่สะดวกบ่ สะดวกเนาะ ที่นี่งานนี้มันสิสำเร็จลงบ่ได้ถ้าเกิดว่าเราบ่ได้รับความร่วมมือจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุแล้วก็ทางรพสตโนนธาตุนะคะ ที่เพิ่นค่อยให้การสนับสนุนบ่ว่าสิเป็นเอื้อเฟื้อสถานที่ไมโครโฟนข้าวต้มแม่นหมดเลยดีบ่คะ ดีเนาะ นั่นล่ะนะคะ ก็ได้รับความสนับสนุนจากทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็ทั้งรพสตโนนธาตุส่วนทางโรงพยาบาลของคุณหมอเองก็มีหน้าที่ในการมาสนับสนุนแล้วก็มาเอื้ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการออกให้บริการนะคะเนาะฉะนั้นแล้วเมื่อมาถึงพื้นที่เฮาแล้วนะคะเฮากับบ่แม่นแต่ว่าสิถามมารับบริการอย่างเดียวเด้ก็ต้องดูแลตนเองด้วย ดูแลเจ้าของแบบไหนดูแลในเรื่องของการควบคุมอาหาร การควบคุมบ่ให้น้ำตาลมันขึ้นควบคุมบ่ให้ความดันมันขึ้นนะคะเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้บ่คะเฮ็ดได้ยังจำได้อยู่ว่าหมอเคยสอนไว้แต่อยู่ในโรงพยาบาลจำได้บ่ จำได้เนาะบ่ให้กินหยังหลายเบาหวานน่ะ บ่ให้กินหวานหลายบ่ให้กินข้าวหลายบ่แม่นเพิ่นต้มข้าวต้มให้กินฟรีแล้วดึกเอาทีละ3ถ้วยบ่ทันได้อิ่มเด้ข้าวต้มก็เป็นข้าวเหมือนกันนะคะแต่กินได้ปริมาณเจ้าของอิ่มพอดีเนาะสำคัญเลยคืออย่ากินเค็มนะคะ ถ้ากินเค็มก็จะเป็นโรคไตเนาะเอาล่ะมาหอดตอนนี้แล้วตอนนี้มื้อนี้ยอดมันประมาณ100แต่ตอนนี้ตรวจไปได้แล้วประมาณครึ่งหนึ่งส่วนบางส่วนเนี่ยแพทย์นะคะแพทย์เนื่องจากว่าแพทย์ของเราค่อนข้างขาดแคลนเนาะแต่แพทย์จะออกมาตอนประมาณสัก 10:30 ผู้ใดที่ทดลองพบหมอได้มื้อนี้ถ้าพบแพทย์ได้พบแพทย์แน่นอนนะคะ แพทย์ประสานออกมาแล้วกำลังให้รถไปรับอยู่ จะออกมาถึงที่นี่ก็ประมาณสัก 10:30 หรืออาจจะประมาณ 10:50 น.สำหรับผู้ที่ถามพ่อหมอก็จะได้พบนะคะ ส่วนที่ไม่ได้พ่อหมอมื้อนี้ก็จะได้พบกับพยาบาล พยาบาลเท่ากับไปจบเฉพาะทางมาสุคนนะคะ ไปจบเวชปฏิบัติมาเกือบทุกคนแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วนับเป็นโอกาสดีของพ่อแม่พี่น้องชาวเบาหวานกับความดันโลหิตสูง ที่ท่านได้กลับขึ้นมาอยู่พื้นที่ของท่านนะคะ ไม่ต้องได้เข้าไปในโรงพยาบาลแล้ว เนื่องจากว่าตอนนี้โรงพยาบาลเขาสิทุบเราได้เข้าไปกับว่าเห็นเราได้นะคะ น่าจะทุบได้สักประมาณเดือนหน้านี่ก็น่าจะทุบแล้วล่ะนะคะ เอาล่ะคุณหมอสิขอประกาศประชาสัมพันธ์พอดีก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกับฟังเพิ่นเอิญไปรับบริการ จุดที่1เอิญมาคัดกรองตรงนี้เนาะค่ะเนาะจุดที่2ไปตรวจกับพยาบาลคนสวย2คนนั้น เสร็จจากนั้นก็ไป ตรวจฟันนะคะตรวจฟันเสร็จไปรับยากับหมอจอยนะคะอยู่ด้านหลังเนาะส่วนหมอนั่งกับหมอหน้าเพิ่นสิทำการเจาะเลือด เจาะเลือดประจำปีด้วยเจาะเลือดสะสมด้วยเจาะไปเรื่อยๆส่วนรอบหน้านะคะรอบหน้าผู้ใดที่มีเจาะเลือดประจำปีของมือเนี่ยที่ว่าได้เจาะที่กินข้าวก้อนเนี่ยตื่นข้าวต้ม อบตเพิ่นเฮ็ดข้าวต้มไปกินยากแต่ว่าได้กินนะคะก็ไปกินก้อนกันเลยไม่ได้เจาะเลือดประจำปีรอบหน้านะคะอย่าลืมถ้ามีเลือดประจำปีอย่าเพิ่งทานข้าวเนาะให้รอเจาะให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทานนะคะเนาะเอาทางนี้ทางนั้นเพื่อท่านผอและพ่อสตเพิ่นมีอย่างสิคุยกับชาวเบาหวานเท่านี้จักหน่อยอ่านเชิญหมอสักค่ะ
อ้าวดีครับดีครับ
ครับขอบคุณหมอเลยครับ คุณหมอตุเอือนะครับเกียรติยางสูงยิ่งแล้วก็ทีมงานของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนธาตุและก็โรงพยาบาลสองห้องทุกๆท่านนะครับและที่ขาดไม่ได้ วันนี้ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุและก็ที่ ปลัดเนาะพี่ somchai uthaipradit นะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุแล้วก็พี่น้องชาวโนนธาตุทุกท่านวันนี้นะครับที่ท่านมารับบริการในการที่จะตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและความดันนะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณอย่างยิ่งที่ให้ความร่วมมือแล้วก็สิมาด้วยกัน มาด้วยกันด้วยดีนะครับผมก็คงจะไม่มีอย่างไรวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน รอพบหมอถ้าผู้ใดมีปัญหาสุขภาพที่จำเป็นต้องได้รอพบหมอนะครับก็รอเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็ออกมานะครับสำหรับแพทย์นะครับแล้วก็สำหรับทุกท่านที่ตรวจเสร็จที่ไม่จำเป็นต้องรอพบหมอ ก็คงจะเดินทางกลับบ้านได้เลยนะครับครับวันนี้ก็สำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนธาตุกับมีข้าวต้มนะครับที่ไปให้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าญาติมา ตื่นแต่เช้าก็มีข้าวกินว่าท่านได้กินข้าวมาแม่นว่าครับก็เลยคุยกับน้องว่าย่างไปเขาเฮ็ดข้าวต้มไปเพื่อให้เพื่อนมาแต่เช้าเพราะว่ามันอาจจะเมื่อยหลังจากตรวจเสร็จเจาะเลือดแล้วก็ได้กินข้าวเลยนะครับครับผมก็คงไม่มีอย่างไรคงมี มารับพบปะกับพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผม ปลัดบอกจังหน่อยดิผมมีไทยให้
ครับในนามของ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งคุณหมอนะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับที่ได้เห็นความสำคัญแล้วก็มาใส่ สถานที่นะครับหอประชุมแห่งนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอทุกท่านนะครับแต่คิดว่า เทื่อต่อไปนะครับครั้งต่อไปก็คงจะมาใช้ ประโยชน์ที่นี่อีกนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาเลยครับ
พ่อโฮมคำลาค่ะพ่อโฮมคำลาโต๊ะเจาะเลือดค่ะพ่อปีสำนักดีโต๊ะเจาะเลือดค่ะ
พ่อสูงชำนาญดีโต๊ะซักประวัติค่ะพ่อสูงชำนาญดี
แม่เยี่ยม
พ่อจักรณรงค์วงศ์หนองแสงค่ะ เชิญโต๊ะซักประวัติค่ะ
แม่เยี่ยมมีโพค่ะโต๊ะเจาะเลือดค่ะ แม่สีชำนาญดีค่ะ แม่สีชำนาญดีที่โต๊ะซักประวัติค่ะ
เชิญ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 ครับ